สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวปืนเซนไคเจอร์แบบ Memorial Edition นะนี่นะ เห็นไหม ไซส์ใหญ่มากนะ มีกล่องเลยนะ แต่แบบเอากล่องให้ดูด้วยก็ได้กล่องให้ดูด้วย ผมจะกล่องเข้ามาให้ดูด้วยก็ได้ครับ โอ้โหยุ่งยากเนาะ นี่กล่องของเขา จะเป็นโลโก้เซนไคเจอร์ตรงนี้ แล้วก็จะเขียนว่าอ่า เป็นเหมือน geartlinger Memorial Mode มั้งครับ นี่ นะ ข้างๆปุ๊บโอ้โห จะเป็นอ่า เป็นเกียร์ต่างๆครับ ที่แถมมาในนี้นะ จะเป็นเกียร์ทั้งหมดที่แถมมาในนี้ อ่าข้างข้างหลัง จะเป็นบทพูดของเซนไคเจอร์ มีจูรัน มีกาออน มีมาจีน แล้วก็มีบลูนนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับก็จะเป็นปืน geartlinger กับเหรียญดงบราเธอร์นะครับ ข้างบน อ่า มาดูข้างบนกัน ข้างบนเป็นหน้าเซนไคเจอร์นะครับ เขียนว่าอะไรเนี่ย อ๋อ เป็น Memorial Edition Geartlinger Memorial Edition กล่องก็ประมาณนี้แหละ ข้างในก็เป็นคู่มือเออ กับของ ซึ่งของเอาออกมาหมดละ ก็เก็บกล่องไปก่อน อ่ะ เก็บกล่องไปก่อน มาดูที่ตัว Memorial กันนะครับ อันนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สามก้อนมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เปิดฝาตรงนี้นะครับ มันสวิตช์จะซ่อนตรงนี้เนียนมากเลยนะ ถ้าเป็นของ อ่า ดี เอ็กซ์ อ่า เดี๋ยวเอา ดี เอ็กซ์ ให้ดูว่าผมมีของ Gear Dalinger อยู่นะ นี่ครับ เป็น ดี เอ็กซ์ Gear Dalinger นะ ก็ เล็ก เล็กมากๆ เล็กแบบเล็กมากๆนะครับ นี่ ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเปิดก่อน ซึ่งมัน ผมไม่มี geartlinger มารีวิวให้ดูอะแต่เสียงมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกของ ดี เอ็กซ์ นะ ส่วนของ Memorial นะครับ นี่นะ อ่า เปิดตรงนี้ออกมาก่อนครับ มันจะมีตรงนี้เปิดออกมาได้ครับ ปึ๊บ นี่ ข้างในจะมีแบบสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดรอบเดียวแบบไม่ทำอะไรครับ มันก็จะเป็นขึ้นชื่อ geartlinger แล้วก็เป็นโหมดเหมือน ดี เอ็กซ์ อะครับ เนี่ย มีไฟตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งเรารอบนี้เราจะไม่ได้ไม่ได้มาเล่นแบบ ดี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกนะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นแบบ ดี เอ็กซ์ เนาะ มาเล่นแบบ Memorial นะครับ ก็ ปิดใหม่ <laughs> กดเออไม่เห็นหน้าตัวเอง กดค้างตรงไกปืนนะ นี่นะ ตรงไกปืนตรงนี้นะ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เปิดปุ่ม เปิดปุ่มอะไร เปิดสวิตช์เออ อืม อันนี้คือโหมด Memorial นะครับ เปิดเสร็จก็ปิดเข้าไป เอ้ย ปิดเข้าไปด้วย เออ ปิดแล้วนะครับ ลองกดยิงธรรมดามีอะไรไหม อ่า อืม โอเคครับ กดยิงธรรมดาก็มีประมาณนี้ครับ เป็นเสียงของจูรัน อ่า เป็นเสียงจูรันนะครับ อ่า ก็ปุ่มข้างหลังเนี่ยครับ ของ ดี เอ็กซ์ จะไม่มีนะ นี่จะให้ดูใกล้ๆนะ เป็นปุ่มข้างหลังแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มเพลงนะ เป็นเพลง มีทั้งหมดหกเพลงนะ อ่า เพลงแรกก่อนเลย เพลงเปิด โอ พี ครับ เป็น โอ พี นะ ผมอาจจะไม่ได้ฟังหมดนะครับ มันเป็น โอ พี เฉยๆ อ่ะ ฉากน่าจะฉากต่อสู้มั้งอันนี้ ปึ๊บ ทำไมเพลงมีหดหูจังอันนี้ เอ่อ ก็น่าจะเป็นเพลงที่อยู่ใน อ่า เอ่อ ที่พวกตัวร้ายมันปรากฏตัวครับ อันนี้เพลงตอนรวมตัว เออ อันนี้เพลงตอนรวมตัวของเซนไคเจอร์ทั้งห้าคนนะครับ อ่ะ อีกเพลงนึง อันนี้เพลงตอนขั้นตอนอ่ะ ตอนที่แบบขั้นตอนอ่ะจะขึ้นเพลงนี้ อันนี้เพลงเซนไคเจอร์ตอนต่อไปนะครับ เป็นตอนต่อไปของเขานะ เออ ลืมบอกครับ เราสามารถเปิดเพลงแล้วก็ยิงได้ครับ นี่นี่ อืม ปิดก่อนเถอะ เออ ปิดปิด เออ ตรงบทซ้ายนะครับ มันจะเป็นบทพูดนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนโหมดยังไง แต่เห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วมันเปลี่ยนได้หกโหมดอ่ะ ซึ่งผมเปลี่ยนไม่เป็น เดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกัน อ่า อันนี้เป็นเสียงเฉยๆ เสียงในเรื่องครับ อืม อันนี้เสียงให้เกียร์กับจูรันนะครับ แล้วก็ มาเริ่มเล่นกันดีกว่า เออเออ เฮ้ย มันไม่ดับ อืม ยิงเลย เอาเริ่มจากเกียร์ของเซนไคเจอร์ก่อนแล้วกัน อ่า เกียร์เซนไคเจอร์อยู่ไหนวะ อ่านี่ อ่า ลืมบอกครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ ขอตั้งปืนไว้แล้วกัน จะให้ดูเกียร์นะ เกียร์ของ เออ เกียร์ของเซนไคเจอร์มันจะต่างกับ ดี เอ็กซ์ อยู่นะครับ นี่นะ ของ Memorial Edition ครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ของ Memorial นะ มันตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แบบนะครับ เป็นเหล็กเลยแหละ แข็งมาก แล้วก็ เออ มันค่อนข้างหนัก หนักมากเลยอ่ะ เป็นเหล็กเลยอ่ะ ส่วนนี่คือของ ดี เอ็กซ์ นะ ผมมีของ Two Kaiser นะครับ ของ Two Kaiser จะเป็นพลาสติก พลาสติกลงสีทอง ซึ่งก็สวยนะ แต่ไม่เท่าอันเนี้ย เออ ไม่เท่าอันนี้ ไม่เท่าอันนี้ อ่ะ เออ ลืมบอกครับ ในเซตเนี่ย เขาจะแถมเป็นของ เซนไคเซอร์ นะ นี่นะ ของ เซนไคเซอร์ ของมาจีนนะครับ นี่ของมาจีน กล้อง กล้อง นี่ของมาจีน แล้วก็ของ อ่า อัน เอ็น ดี เอ็กซ์ หยิบผิดอัน ขอโทษครับ อ่า แยกกันแล้วก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ของกาออนนะครับ นี่ของกาออน เห็นไหม ของ ตัวกาออนนะครับ จะเป็นสีแบบนี้เลย สวยเป็นเหล็กทุกอันเลยนะครับ นะ ครับแล้วก็จะมีของนี่ ของจูรัน ซึ่งของจูรันก็เป็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหล็กหมดทุกอันแหละ เออ แล้วของบรูน นี่เซนไคบรูนนะครับ สวยนะ ดูดิ ข้างหลังสวยมากเลย เป็นอย่างนี้ทุกอันแหละ เออ ข้างหลังดูดูดูเดียวพอ แล้วก็เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ที่แถมมาใน Memorial นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเซนไคเจอร์ครับ ในดงบราเธอร์นะครับ เนี่ยสวยมาก รายละเอียดคือแบบเก็บดีมากๆเลยนะ ข้างหลังก็ เหมือนอีกดงเลยเนาะ เออ เหมือนอีกดงเป๊ะเลย ไม่มีอะไรเลย โอเค มาเริ่มทำการ change เซนไคนะครับ มา แรกเปิดฝาตรงนี้นะครับ มีเสียง โอ้โห สุดยอดนะครับ ใส่เกียร์เข้าไปนะครับ เหมือนในหนังนะ กดปุ่มตรงนี้หนึ่งที มันจะเป็นการยกอย่างนี้ขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมแล้วก็กดหมุนเลย เฮ้ย What the fuck ทำไมมีเสียงอย่างนี้ล่ะ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้ อ่า เอามา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ผมขอแก้ตัวอีกรอบนึงนะ เอาใหม่ อ่า เก็บวางเลย ครับ นี่ หมุนอีก มีไฟนะ มีไฟตรงตาครับ เหมือนเย็กไปเลย กด อืม กดค้างครับ มันจะพูดว่า อ่า พลังพร้อมพิฆาตเซนไคเซอร์อะไรเนี่ย แปลไทยนะ อ้าว พูดเลย ไม่ต้องกด เออ รอบแรกที่ผมลองเล่นมันต้องกดนะ เออ งั้นก็ขอโทษนะครับ อ่ะ ธรรมดาก็เหมือนเดิมครับ อืม ก็ผมอาจ อ่า เล่นให้ครบทุกตัวก็แล้วกัน อ่ะ มา อ่า ขอรอบนี้ขอแค่แปลงร่างนะ เอ่อ เอ้ย ไม่เอาทุกตัวเลยดีกว่า เดี๋ยว ไม่เอาทุกตัวดีกว่า เออ มันเดี๋ยวคลิปจะนานเลย เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเสียงแบบแปลงร่างร่วมกันนะ แล้วมันก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเพลง กดค้างไว้กับปุ่ม trigger กดค้างไว้ นี่ เพลงขึ้นเหมือนในหนังเป๊ะ เปิด ปึ๊บ ใส่เกียร์เข้าไปครับ ใส่เกียร์เข้าไป ปึ๊บ ปิด ยก อ่า มีครบทุกตัวเลยครับ อ่า กดยิง จะคลิกไปคลิกมาทำไมเนี่ย เออ ไม่เข้าใจตัวเอง ประกาศตัวพร้อมกันไหม อ่า ลองดู โอ้ โอ้ โคตรนานอันเนี้ย นานมากเลยนะครับเนี่ย นานไปไหนเนี่ย ดังอยู่เหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าไม่ดังนะ ครับผมก็เราไป เซนไคเจอเออ เสนโยคุเสนไก เดี๋ยว อ่า เอาต่อ เออ เอารวมร่างแล้วกันอ่ะรวมร่างคลิปสิบเอ็ดนาทีพอรวมร่าง อ้าวกดไปแล้ว <laughs> กดไปแล้ว อ่าเสียง ผมให้ดูแค่เสียงนอกจูรันกาอ่าจูรันกาออนแค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินสิบนาทีพื้นที่ไม่พอแล้วในการถ่ายคลิป อุ้ยยอด อืมเหมือนในหนังเป๊ะเลยมีอะไรไหม เออลืมให้ดูท่าไม้ตายอ่ะเดี๋ยวแยกเป็น part สองแล้วกันนะขอจบ part แรกไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้โหคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับเป็นช่องกากๆช่องหนึ่ง คลิปแรกแหละที่ทำเป็นรีวิวนะครับมีตรงไหนติเตียนก็บอกได้นะครับซึ่ง <sighs> หัดตัด เดี๋ยวผมไปหัดตัดเอาแล้วกันนะเออคลิปแรกขอไม่ตัดอะไรเลยเรียวๆนะครับ บายครับทุกคน